ลิ้นติดโปรแฟร์ว้าว นี่คือ
เส้นจันทร์
แม่ป้อมผัดเส้นจันทร์
อันนี้เป็น signature ของเขามาก ๆ เลยร้านนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าเป็นร้านขายเส้นจันทร์เป็นแบบผัดไทย ใช้เส้นจันทร์แท้เลยสูตรต้นตำรับจากจันทบุรีค่ะ
ต้องบอกว่าความอร่อยของเนื้อเส้นจันทร์เนี่ยนะไม่เหมือนที่อื่นเลยนะคะ จะบอกว่าอันนี้มีให้เลือกหลายราคาผัดไทยเส้นจันทร์60 บาท
ยำปลาดุกฟูอันนี้ค่ะ100 บาท
เมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทูอันนี้160 บาท ของร้านนี้คือของอร่อยของรสหมดเลยนะคะ ที่ร้านแม่ป้อมผัดเส้นจันทร์นะคะ หมูสะเต๊ะมังกรทอง หมูสะเต๊ะอันดับหนึ่งของเยาวราชตลอดกว่า 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ยกเยาวราชมาที่งานลิ้นติดโปรแฟร์ของเราเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรหมูสะเต๊ะชาววังค่ะ
เขาคัดสรรหมูสันนอกนะคะ แบบว่าเกรดพรีเมียมน้ำจิ้มรสเลิศและน้ำอาจารย์เขานี่เก๋มากๆ
เทคนิคในการหมักของเขานี่นะมันทำให้เขาได้เนื้อหมูที่นุ่มรสเลิศมากเลยค่ะสันนอกเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะ น้ำจิ้มเขาก็รสเลิศมากเลย คนมากิน
กินเปล่าๆก็อร่อย
ไม่ได้มากินกันแต่เฉพาะพวกเรานะ ใครๆคนดังดาราอะไรมากินกันเต็มเลยร้านนี้ราคาเขามียังไงบ้างคุณก้อง
ง่ายมากเลยชุดเล็กค่ะ10 ไม้120 บาทค่ะ ชุดใหญ่ 20 ไม้240 บาท อย่าลืมแวะมานะคะ ที่ร้านหมูสะเต๊ะมังกรทอง ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ไประยองกันเถอะ
ไปสิคะกับงานลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ไปเจอกันแน่นอนเลยนะคะ วันที่เท่าไหร่
24-30 กันยายนนี้นะคะ ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองค่ะ
เจอกันนะคะ ชาวระยองฮิสั้น
บอกก่อนนะคะว่าราคาสินค้าจับต้องได้และมีโปรโมชั่น
เหรอ อ๋อ
ทุกร้านด้วยค่ะ
อย่าลืมไปชิมนะคะ ชาวระยองค่ะ อาหารต่างถิ่นอร่อยอร่อยยกมาเสิร์ฟจากลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ไปชิมอาหารกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ว้าว
ลิ้นติดโปรแฟร์